น้ำผลไม้เหล่านี้ที่ช่วยบำรุงคุณแม่หลังคลอดได้ดี สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะมาแนะนำน้ำผลไม้ที่คั้นสดๆนะคะ มาให้คุณแม่ดื่มกันนะคะ แนะนำน้ำผลไม้ที่ดีมีประโยชน์สำหรับคุณแม่หลังคลอด ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วแล้วยังช่วยเพิ่มน้ำนมได้ดีด้วยอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ถือเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการฟื้นตัวหลังคลอดของคุณแม่ ไม่ว่าจะคลอดเองตามธรรมชาติหรือผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง จะช่วยทำให้คุณแม่เนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงเร็วขึ้น หากคุณแม่รับประทานอาหารหรือว่ารับประทานผลไม้ที่ดีมีประโยชน์นั่นเองค่ะคราวนี้น้ำผลไม้ที่อยากแนะนำสำหรับคุณแม่มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ น้ำแรกเลยเนี่ยนะคะก็คือน้ำมะละกอค่ะ น้ำมะละกอหรือมะละกอสุกจะทานแค่เป็นน้ำหรือเป็นเนื้อด้วยเป็นน้ำด้วยก็จะยิ่งดี เพราะในเนื้อมะละกอสุกนะคะมีวิตามิน เอ วิตามิน ซี สูงนะคะ ช่วยให้แผลของคุณแม่เนี่ยหายเร็วขึ้น ฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงเร็ว ยิ่งถ้าใครที่ทานเนื้อมะละกอด้วย ก็ทำให้ระบบขับถ่ายดีนะคะทำให้น้ำนมของคุณแม่เนี่ยมาดีด้วยนะคะสำหรับน้ำมะละกอคุณแม่ควรจะหามาดื่ม หรือจะเป็นมะละกอสุกทั้งลูกได้ก็จะยิ่งดี แต่ถ้าทานบ่อยทานเยอะมากจนเกินไป ก็อาจจะส่งผลทำให้ลูกของเราขับถ่ายได้ง่ายมากจนเกินไปด้วยนะคะ น้ำตัวที่สองนะคะสำหรับน้ำผลไม้ที่จะแนะนำก็คือน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ น้ำสตรอเบอรี่นะคะมีวิตามินซีที่สูงเสริมคอลลาเจน แล้วก็ยังมีวิตามิน อี ด้วยช่วยให้ผิวเนี่ยยืดหยุ่นดีนะคะ ผิวหนังของคุณแม่หลังคลอดชุ่มชื้น แผลหายไวดี แผลสมานกันดีนะคะ แล้วก็ช่วยไม่ให้ผิวของคุณแม่หลังคลอดเนี่ยแห้งไปมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นหากช่วงเทศกาลสตรอเบอรี่สดนะคะ คุณแม่อาจจะคั้นน้ำไว้ดื่มก็ได้ หรือจะกินทั้งลูกได้ก็จะยิ่งดีมากๆเลย ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายน้ำผลผลไม้ตัวที่สามนะคะ ก็คือน้ำส้มค่ะ น้ำส้มนี่เป็นนางเอกอยู่แล้วนะคะ มีวิตามินซีที่สูงมาก วิตามินซีเรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่ามีประโยชน์นะคะ ช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ช่วยสมานแผลให้หายเร็วขึ้น ให้ผิวของคุณแม่นุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็กนะคะ เข้าสู่ร่างกายได้มากขึ้นด้วย ก็เหมาะสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ ที่ผ่านการเสียเลือดนะ สูญเสียเกลือแร่และก็น้ำในร่างกาย หากเราดื่มน้ำส้มให้พอดีนะคะ ก็จะช่วยทำให้ร่างกายของแม่ฟื้นตัวดี แต่สำหรับคุณแม่ที่ให้นมลูกก็ไม่ควรที่จะดื่มเยอะจนเกินไปนะคะ เพราะอาจจะส่งผลต่อน้ำนม ทำให้ลูกมีระบบขับถ่ายที่ถ่ายบ่อยมากจนเกินไปได้นะคะ น้ำผลไม้ตัวที่สี่คือน้ำทับทิมค่ะ น้ำทับทิมนะคะมีประโยชน์มากๆเช่นกันคุณแม่คั้นสดๆนะคะจากทับทิมเนี่ยนะจะช่วยลดอาการเหนื่อยเพลียหลังคลอดช่วยลดอาการอักเสบของแผลหรือว่าของผิวหนังช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายของคุณแม่หลังคลอดแล้วก็ยังช่วยป้องกันอาการท้องอืดท้องผูกได้ด้วยเพราะฉะนั้นน้ำทับทิมถือว่าเป็นน้ำที่มีประโยชน์มากๆเลยสำหรับคุณแม่หลังคลอดน้ำผลไม้ตัวที่ห้าก็คือน้ำชมพู่ค่ะส่วนใหญ่คุณแม่จะไม่ค่อยเห็นนะคะสำหรับน้ำชมพู่เราสามารถทำได้เองนะคะนำชมพู่ซื้อชมพู่สดๆนะคะมาคั้นเอาแต่น้ำอ่าซึ่งน้ำชมพู่นะคะให้ประโยชน์มากจะทำช่วยให้สมานแผลนะช่วยทำให้ผิวสวยผิวนุ่มชุ่มชื้นนะหรือคุณแม่จะรับประทานทั้งลูกได้ก็จะยิ่งดีสำหรับชมพู่นะคะจะทำให้มีกากใยที่มากขึ้นกระตุ้นระบบขับถ่ายของคุณแม่ให้ถ่ายง่ายถ่ายง่ายแล้วก็ป้องกันเรื่องของปัญหาท้องผูกด้วยนะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดเพราะฉะนั้นห้าผลไม้น้ำผลไม้ที่อยากแนะนำสำหรับคุณแม่ที่ควรจะนำมาดื่มนะคะเป็นประจำทุกวันช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงดีช่วยทำให้แผลสมานดีช่วยยังให้มีน้ำนมมาดีหลังคลอดด้วยแต่ว่าเน้นย้ำนะคะว่าไม่ควรที่จะซื้อน้ำผลไม้กระป๋องหรือสำเร็จรูปนะคะดีที่สุดคือให้เราทำเองคั้นสดๆเองจากผลไม้ตัวนั้นแล้วก็ไม่เติมสิ่งใดๆไม่เติมเกลือไม่เติมน้ำตาลเข้าไปนะคะดื่มสดๆแบบนั้นเลยจะดีที่สุดค่ะนี่คือห้าน้ำผลไม้นะคะที่อยากแนะนำสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่จะช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้ดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ